ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่เรารำลึกถึงพระวิหารของนักบุญ จอห์นลาเตรันที่เรียกว่า มหาวิหารลาเตรัน ซึ่งเป็นมหาวิหาร ของ เขาพูดว่า พระสังฆราชแห่งโรมก็คือพระสันตะปาปานั่นเอง เวลาพูดถึงพระวิหารที่เราฉลองในวันนี้ซึ่งเป็นพระวิหารของพระสันตะปาปาและพี่น้องก็เข้าใจผิด ที่ว่าพระวิหารนักบุญเปโตรนั้นเป็นพระวิหารของพระสันตะปาปาไม่ใช่ แต่เป็นพระวิหารของจอห์นลาเตรันต่างหาก พวกเราจึง มามองอีกว่าพระวิหารเนี่ย ก็เป็นที่ตั้งของอาสนะ ก็คือเก้าอี้ถ้าจะพูดมานะครับของพระสันตะปาปา ที่ จะต้อง เอ่อเวลาที่ประกาศ สิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับข้อความเชื่อหรือเกี่ยวกับศีลธรรมเนี่ย เราก็ถือว่าตรงนี้แหละเป็นที่ที่ จะต้องประกาศ เป็น สัญลักษณ์ของอำนาจที่นักบุญเปโตรได้รับมาจากองค์พระเยซูเจ้า ที่จะเผยแผ่ และก็ให้รับให้ประชาชนได้รับทราบ นะครับ การที่เรามีพระสันตะปาปา เป็นประมุข ก็รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งที่ ไม่เหมือนใคร พวกเรา เห็น ตั้งแต่ระบบการปกครองของบ้านเมืองก็ไม่มีใครเป็นหัวหน้าใหญ่ในโลก และแม้แต่ทางศาสนาต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่มีหัวหน้าที่ มีคนเดียวเหมือนกับพวกเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า พระเยซูเจ้า ได้ทรงตั้งนักบุญเปโตรให้เป็นหัวหน้าคณะสาวกและเป็นพระสันตะปาปาองค์แรกส่วนพวกเราเห็นต่อๆมานี้ก็มีตั้งสองร้อยหกสิบห้าองค์เนี่ยก็เป็นพระสันตะปาปาที่รับหน้าที่แทนองค์พระเยซูเจ้า ในการเทศสอน ข้อความเชื่อและศีลธรรม ดังนั้นเราจึงขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระสันตะปาปา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอำนาจที่พระองค์ประทานให้แก่พระศาสนาจักรผ่านทางผู้ใหญ่ของเรา ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์